แกมาทำอะไรนี่ ก็กลับมาคิดบัญชีกับแกไง ตบครั้งแรกคือโทษฐานที่แกทำเรื่องชั่วกับฉันในวันนั้น ส่วนตบต่อไปคือการสั่งสอนให้แกสำนึก ว่าต่อให้แกพยายามสักเท่าไหร่ พี่ไพรก็ไม่มีวันหย่ากับฉันได้หรอกอีโง่ อีวันตา
อย่านะครับพี่ มือผมหนักกว่าพี่ตานะ
นี่ขนาดผัวเนี่ยเอาปืนตามไปยิงอ่ะ ยังจะกล้าชวนชูร่อนไปร่อนมาอีกเหรอ ความสำนึกเนี่ยคงไม่มีเลยสิท่า ความร่าเนี่ยมันคงเอาชนะทุกสิ่งนะสิ
ก็คงจะใช่ โดยเฉพาะพวกอดอยากปากแห้ง ก็เข้าใจนะว่าเจอภัยแล้งมานานหลังจากโดนผัวเก่าทิ้ง เลยพยายามมาอ่อยผัวชาวบ้านแต่ผู้ชายก็ไม่เล่นด้วยก็ยังพยายามจะดันทุรังเอาให้ได้ ถ้ามันทุรนทุรายมากนักอะทำไมไม่ซื้อกินไปอะ